มาแล้วในส่วนของทางด้านบิ๊กไม้นะครับก็ลงพื้นที่จังหวัดพัทลุงแหล่งคลีคลายคดีกลุ่มผู้ต้องหานายชุยเข้าจันทร์ซึ่งยิงตำรวจกองปราบนะครับขยายผลการตรวจค้นอาวุธสงครามของกลุ่มคนร้ายที่ยังซุกซ่อนไว้นะครับพร้อมนำสองผู้ต้องหาทำแผนในที่เกิดเหตุสี่จุดด้วยกัน
ค่ะ
พลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจพร้อมคณะก็ได้เดินทางมายังตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุงเพื่อประชุมคลี่คลายคดีคนร้ายกลุ่มนายจำรัดหลักจันทร์หรือว่าชุยเข้าจันทร์นะครับพร้อมนายอรรถพลลื้อรวยไม่อ่อนยิงปะทะกับตำรวจกองปราบพลตำรวจเอกสุชาติก็บอกว่าหลังชุดสืบสวนถูกฝ่ายได้ร่วมกันสอบปากคำนายชุยหลักจันทร์เบื้องต้นนายชุยให้การรับสารภาพว่าเป็นคนขับรถในวันเกิดเหตุนะครับ โดยพาผู้ร่วมกระทำความผิดก่อเหตุใช้อาวุธปืนสงครามและก็อาวุธปืนยิงตำรวจกองปราบและก็ยิงต่อสู้กับตำรวจซึ่งนายชุยเองก็ให้การว่าเป็นเพียงคนขับรถเท่านั้นเองแต่ไม่ได้ใช้อาวุธปืนยิงตำรวจแต่อย่างใด
ค่ะ
แต่ทางคดีก็เป็นการกระทำความผิดในฐานะร่วมกันฆ่าผู้อื่นนะครับตำรวจก็ยังมีการขยายผลรวบรวมพยานหลักฐานหาพยานเพิ่มเติมโดยเฉพาะอาวุธปืนที่นำมาใช้ก่อเหตุซึ่งตำรวจชุด สืบสวนภูธรจังหวัดพัทลุงเองได้ร่วมกันตรวจยึดไว้นอกจากนี้ครับก็ยังมีอาวุธปืนที่ซ่อนไว้อีกจำนวนหนึ่งด้วยนะครับ
จากนั้นค่ะเวลา สิบห้านาฬิกาเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้นำตัวนายจำรัดรักจันทร์หรือว่าชุยเข้าจันทร์เนี่ยค่ะพร้อมกับนายอรรถพลหรือว่ารวยไม่อ่อนนะคะกลุ่มผู้ต้องหาค่ะนำไปทำแผนในสถานที่เกิดเหตุจำนวนเซจุดนะคะ
ครับ
ซึ่งคดีนี้ค่ะพลตำรวจตรีตานิตรามดิษผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุงก็ได้แต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนห้าผู้ที่กระทำความผิดของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เข้ารวมปฏิบัติหน้าที่ในวันเกิดเหตุค่ะจากการป้องกันตนเองและก็ยิงต่อสู้กับผู้อื่นด้วยทางนี้ค่ะก็เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมทางสองฝ่ายสำหรับนายชุยและก็พวกผู้กระทกตั้งข้อกล่าวหานะคะยิงต่อสู้เจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่และก็รวมกับพวกพยายามฆ่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเหมือนกันค่ะ
อืมก็ถือว่าเป็นคดีที่อุกอาจทีเดียวนะครับในพื้นที่ของจังหวัดพัทลุงนะครับน้องสาวหนุ่ย
มันแล้วค่ะ